ศึกชี้ชะตาเจ้ายุโรปถ้วยใหญ่ที่สุดในยุโรปนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลับมาระหว่างอินเตอร์มิลานพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงผลจะเป็นไงติดตามได้กับเก๋าหลังเกม False 9อ่ะสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แหมไม่ได้เจอนานเลย
อืม
สบายดีเนาะ
ต้องสบายดีต้องกลับมาหน่อย เพราะว่าแชมเปี้ยนลีกมันแมตช์แบบแมตช์ใหญ่ละของทั่วยุโรป
อ่า ใช่ใช่
ต้องกลับมาละ
ทีนี้เนี่ยไอ้แมตช์สำคัญสำคัญเนี่ยพี่ต้องพึ่งพี่เลย
อื้อหือขอบคุณมากที่ให้เกียรติ
ปั๊บ พูดถึงอินเตอร์กับปารีสแซงต์แชร์แมงครับคือเส้นทางของทั้งสองทีมไหม
ครับ อู ครับ
เส้นทางของเอาเริ่มจากอินเตอร์ก่อนอินเตอร์เนี่ยเป็นทีมที่เขาเรียกว่าอะไร กระท่อนกระแท่นก๊กกักก๊กกักแล้วเจอทีมแข่งมาโดยตลอด
เรียกได้ว่าตอนนี้คือถ้าเป็นที่เป็น Simone Inzaghi
อืม
อยากจะบอก Luis Enrique ว่าหนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว
<laughs> เออถูกเพราะว่าอินเตอร์เนี่ยเส้นทางของเขาเนี่ยตั้งแต่รอบ16รอบ8ที่มาเจอ
ครับ
บาเยิร์นมิวนิกแล้วมาเจอบาร์เซโลนาล่าสุดโอ้โหยิงอุตลุดแต่สุดท้าย
อืม ใช่ คือผ่านมาได้ไง
อืม
ถือว่าจริงๆจริงๆก็เป็นแมตช์ที่ก็ถ้าดูไปแล้วก็คนก็ค่อนข้างเอนไปทางบาร์เซโลนาแหละเนาะ
ใช่ใช่
เพราะว่าฮันซี่ฟลิกเขาก็ทำทีมมาได้แบบโหหมดจดเหมือนกันแต่ว่ามันก็ด้วยความที่บอลอิตาลีอะ
อืม เหนียวจริง
รับเหนียวแน่นแล้วมันมีตัวทีเด็ด
ครับผม
นะเดี๋ยวจะไปเจาะต่อว่าตัวทีเด็ดคนนั้นคือจริงๆแล้วมันเป็น shadow striker ใช่ไหม
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยส่วนตัว
อืม
PSG เนี่ย CSA จริงๆเอาจริงๆคือเข้ารอบมาเขาเรียกตัดเชือกมาก็ไม่ได้ถือว่าดีไม่ได้สวยหรูเหมือนลิเวอร์พูลนะแต่ไปคว่ำลิเวอร์พูลได้ไง
อือฮึ อ๋อ
มันเลยแปลว่าทีม สื่อก็จับตามองว่าเฮ้ยทำไม PSG คว่ำลิเวอร์พูลทีมที่เป็นอันดับหนึ่งของลีกได้
อืมคือ
ถูกไหมเสร็จปั๊บก็ไปเจอรอบต่อๆลึกๆๆก็ยังเก็บได้หมด
ใช่แต่ PSG เนี่ยหนทางมันเบากว่ามันเจอวิลล่าอะไรอย่างเงี้ย
ถูก เจอวิลล่ามันหลักอาที่อาร์เซนอลแต่อาร์เซนอลไปซัดมาดริดมาแล้ว
นะ ใช่ครับใช่ ใช่ถูกต้องคือมันมีตัวทีเด็ดทีขาด
อืม ครับ
ที่เรียกแบบเลี้ยงเข้าใส่เลี้ยงเข้าใส่เลยอะ
อืมอืม
อย่างควิชาควารัสเกเลีย อันนี้ก็เป็นตัวสำคัญตัวทีเด็ดตัวหนึ่งของ
อืม
Luis Enrique เขาเหมือนกัน
อีกตัวหนึ่ง Ousmane Dembele
โอ้ใช่กำลังสด
อืม
แล้วมีความว่องไวสูง
ใช่ครับ
พูดถึงเรื่องของ formation หน่อยสิ
ได้คือ
อินเตอร์มิลานก่อนได้ไหม
อินเตอร์มิลานก็จะถ้าที่รู้ก็คือหลังเหนียวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาใช้เซนเตอร์แบ็ก3ตัว
สาม สามสาม
5 2 หน้า2ตัวเป็น Lautaro Martinez และก็มาคัสซูลาม
ลาตาโร่ก็กัปตันทีม
ครับผม
เป็นผู้เล่นที่คร่ำหวอด ในทีมนี้มานานอยู่เลยผ่านเวทีฟุตบอลโลกมาแล้ว
อืม อืม
ได้แชมป์ฟุตบอลโลกมาแล้วกับลีโอเนลเมสซี่
อืม
แล้วก็มาในบทบาทของการเป็นกัปตันทีม
ครับ
ของอินเตอร์มิลาน
ใช่
เนาะแล้วก็ถือว่ามีความว่องไวแล้วก็มีทีเด็ดทีขาดในการทำประตู
รวมถึงมาคัสซูลามที่ผมว่าเขาเล่นล่าสุดที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยที่บอกว่าไอ้ที่เจอกับตัว เอ่อ อินเตอร์เจอบาร์เซโลนา
อืม
ที่ว่าเป็นแบบนักเตะแปดนักเตะแบตเตอรี่แบบ
ใช่
ใช่ไหมพอแบงค์พอแบงค์
ใช่ ใช่ power bank คือ
เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบ อยู่ดีๆก็เงียบเงียบหายไปแล้วกลับมาวิ่งตอน100นาทีที่ร้อยกว่า
ใช่ ใช่ ใช่ใช่คือถึงแม้ว่ามาร์คุส ตูรามอาจจะไม่ใช่นักเตะที่แบบ เราลงแล้วเรารู้สึกว่าไอ้เนี่ยมันยิงแน่ๆ
ๆอืม
แต่ว่าบางทีบางครั้งมันแบบอยู่ๆมันก็โผล่
อ่า
มาจ่ายเขามั่ง
อ่า
มา assist เขามั่ง
อ่าอ่าอ่า
มายิงเขามั่งซะละ
เออเออ
มันก็มีความแบบหลากหลายไง
อ่าใช่
ในเรื่องของตัวเกมรุก
ไม่ใช่แบกแค่โรตาโร่อย่างเดียวหรือแต่ว่าคนที่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือว่า
ใช่ อืม
เดฟดุมฟรีแล้วก็นิมาโก้
โอ้ที่เมื่อกี้พูดกันอยู่เกริ่นมาเล่นนิดว่าเป็นเขาเรียกนะ
อืม
Shadow Striker
ครับผม
คือเดนเซดูฟี่ก็โดดเด่นในเรื่องของเกมรุก
อืม
ในฝั่งขวาจริงๆแล้วเป็นแบ็คนะ
อืม ครับผม
ถูกไหมเป็นวิงแบ็คฝั่งขวา
ใช่
เล่นในทีมชาติก็แบบเนี้ย
อืม
คือแบบเติมขึ้นมา
แต่มันเติมจังหวะ timing ดีมากอ่ะ
มันอยู่เป็นนะเขาเรียกว่า positioning มันดี
ใช่ <laughs> อยู่เป็นจริงจริงจริง
เนาะ สามหลังล่ะของอินเตอร์
อ่า
ก็ จะมีความเขาเรียกว่าแน่น
ใช่
เขาเรียกว่าโค้ชอย่าง Simone Inzaghi ก็เป็นอดีตนักเตะทีมชาติอิตาลี
ครับ
ก็ซึมซับแหละเรียกว่าคาเดนาโชอีกแล้วไงเนี่ยใส่เสื้อมาเลย
ใช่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 
คือหลังสามแล้วแน่นแล้วพี่ว่าจริงๆแล้วมีนักเตะคนสำคัญอีกคนหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มแทนโอนาน่า
อืม
ก็คือยานซอมเมอร์ไง
โอ้โหอย่างเหนียว
คือได้มาในราคานี่แบบมันไม่แพงอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็แบบมันมาแบบโหช่วยทรงช่วยเซฟนะที่เจอบาร์เซโลนานี่ก็ถือว่าโอ้เป็นตัวสำคัญนะไม่สำคัญ
ใช่ ไม่ธรรมดานะอย่างซัมเมอร์แล้วก็ผมว่าเขาเล่นเกมใหญ่เขาเล่นได้ดีอ่ะ
ใช่
ทีนี้มันก็
นิ่ง
มันมาวัดกันแล้วว่าเกมรับของใครจะดีกว่ากันแต่ว่าอินเตอร์เนี่ยผมมองเกมรับก็ดูมีภาษีดีกว่านะ
ใช่ ใช่แต่แดนกลางก็ไม่ได้ขี้เหร่
อ่าถูก
เฮนริกมาคิตยานฮาคานคาฮาโนกรูแล้วก็
อืม
Nicolo Barella
อืม
สามประสานแดนกลางที่เขาเรียกว่าเป็นส่วนผสมที่กลมกล่อม
ใช่ครับ
มีทะลุทะลวงมี holding midfield
อืม
เนาะแล้วก็มีทีเด็ดที่ขาดในการจ่ายบอลใน end zone
อืม
ที่เข้าไปให้เลาตาโร่ได้ทำประตู
เพราะว่ามันแนวลึกแนวลึกการทางแนวลึกอินเตอร์เนี่ยสำคัญเพราะว่า
ใช่
สมมติเวลาเขาหลังเหนียวใช่ไหมเขาแพ็คแพ็คแต่ว่าเวลาเขา transition เกมจากรับเป็นรุกเนี่ยเขาน้อยจังหวะปุ๊บแล้วแทงเลยอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ด้านกองหลังเนี่ยไม่ทันรองตัวอันนี้คือข้อดีอินเตอร์
ความเหนียวแน่นในเกมรับ
ครับผม
และก็ความแน่นอนในการจ่ายบอล
อืม
และก็ความคม
ของกองหน้า
ในการทำประตู
จริง
เนี่ยจะเป็น key สำคัญที่ทำให้อินเตอร์เนี่ย
อืม
อาจจะคว้าแชมป์ในครั้งนี้ก็ได้เพราะถือว่าอินเตอร์เนี่ยมีโอกาส หลังจากยุคของมูรินโญ่เนี่ยเขามีโอกาสเข้าไปชิง
อืม อืม
แต่ว่ามันก็พลาดไม่ได้แชมป์ไป
ใช่
ผลนี้ก็ถือว่าถ้าดูตามภาษีแล้วชื่อชั้น
อืม
ใช่แหละอินเตอร์มันอาจจะด้อยกว่าปารีสแซงต์แชร์แมงแต่ว่าการผ่านทีมหัวหัวของยุโรปมาได้เนี่ย
อืม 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 อืม
เป็นเครื่องการันตีว่า Simone Inzaghi ไม่ใช่คนที่ธรรมดาครับ
อืมแล้วมาฟัง Luis Enrique มั้งอะถ้า Luis Enrique เนี่ยผมเข้าใจว่าโอเคคือตอนเนี้ยเขาได้แชมป์ลีกของสเปนไปแล้วเอ้ยลีกของฝรั่งเศสไปแล้วทีเนี้ย
ของฝรั่งเศส
ตอนเนี้ยเรามาเขาก็ไม่ได้มีความกดดันแล้วแต่ว่าการที่ไม่มีเอ็มบัปเป้เนี่ยส่วนผสมค่อนข้างกลมกล่อมใช่ไหม
ใช่ อืม
ซ้ายขวากลางอะไรอย่างเงี้ยมันโอเคหมดมันอยู่ที่รูปแบบ pattern การเล่นแล้ว
ใช่
แต่ผมดูสังเกต PSG เล่นหลายๆนั้นเนี่ยเขาพยายามเล่นแกะ press เก่ง
ใช่
อย่างลิเวอร์พูลที่เจอ PSG เนี่ยลิเวอร์พูลได้ press นะแต่ PSG คือ transition บอลไวแล้วก็ชิ่งบอลแม่น
คือโค้ชอย่าง Luis Enrique
ครับ
อดีตทีมชาติสเปน
อืม
แล้วก็ ผ่านรั้วของบาร์เซโลนามาก่อนเนี่ย
อ่า
มันแน่นอน
อืม
การจ่ายบอลเท้าสู่เท้า
อืม
เล่นลิงชิงบอลอะไรไว้ง่ายๆมันค่อนข้างมีความแม่นยำในการจ่ายบอลสูง
ครับ อืม
pressing ดี
อืม
เนี่ยแหละเป็นจุด key สำคัญของ PSG ในยุคนี้
อืม
สามแดนกลางก็คือมีเจาเนเวสแล้วก็
ใช่
holding midfield อย่างวิตินยาแต่ตอนนี้
อืม
มิดฟิลด์ที่สดมากๆไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือฟาเบียนลุย
คือยิงประตูได้ด้วยใช่
ใช่ เขามาในเวลาที่แบบเหมาะสมจริงๆครับ
ใช่ใช่ผมว่าเขา peak นะ
ใช่มันช่วงจุด peak ของเขาแล้ว
อืม
อาจจะเป็นที่ Luis Enrique เขาจับมา train หน่อย
อ่า
ใช้งานได้ถูกจังหวะพอดี
คือผมมองว่าถ้าสมมุติว่า ยามาลไม่ได้บอลลงดอร์ฟาบิลุยก็มีสิทธิ์นะเพราะว่าได้แชมป์ยูโรมาทั้งคู่แล้วว่าถ้าสมมติว่าปาเอเชได้แชมป์เนี่ย
ถูกถูกถูก ถูก ถูก
ก็เป็นแคนดิเดตเหมือนกัน
ถูก
อืม
สามแดนหน้าเข้าทำไง
อืม
แบรดลี่บาโคล่า
อืม
Ousmane Dembele
อืม
และคนสำคัญที่พูดไปแล้วเมื่อสักครู่คือควิชาควารัสเคเลีย
คือไปกับบอลดีแล้วก็จบสกอร์อย่างเดมเบเล่นี่ก็ตอนเจออาร์เซนอลก็สดนะ
ใช่
แล้วก็จบสกอร์แม่นมันทำให้ กลมประกอบอ่ะโดยที่ไม่มีซุปตาเวเชไหลลื่นบอลไหลลื่นบอลระบบมาเจอกับบอลเคี่ยวบอลอุดของอินเตอร์มิลานสองทีมนี้มาเจอในจังหวะที่ถูกต้อง
มันนะ มันนะเป็นที่พี่ว่าน่าดูนะมันเพราะว่าคือในส่วนของ
อืม อืม
PSG เนี่ย บอลบุกแหละเท้าสู่เท้าควิชาเนี่ยเลี้ยงเข้าใส่เลี้ยงเข้าใส่เลยไม่ได้มีกลัวคู่ต่อสู้เลย
ครับ อืม อืม อืม
อาจจะมีจุดอ่อนนิดนึง
อืม
เรื่องของ PSG
อืม
ยังคงใช้บริการของเซนเตอร์อย่างมาควินยอส
อ๋อ <laughs> น้าเหรอ
พี่พูดตั้งแต่ปีแล้ว
อ่าถูก
แต่มันก็ด้วยความเป็นน้าไง
อ่าอ่า
ไอ้น้ามันก็มีความแน่นอนของมัน
เพราะว่าเคมเปมเป้มันเจ็บยาว
คิมเบเบ้ครับ
ใช่ไหมเจ็บยาวแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าตัวที่มา balancing มันไม่มี
ครับ
อืม
แต่จะได้แบ็คมาช่วยอย่างอัชราฟฮาคิมี
อืม
เขาก็มีความแน่นอนของเขาเล่นมานานคร่ำวอร์ดในเวทียุโรปมานาน
อืม แต่นี่ก็เป็นจุดอ่อนจุดอ่อนที่สำคัญที่อินเตอร์น่าจะมองเห็นนะว่า PSG เซนเตอร์สองตัวมันยังไม่ได้ปึกมากเพราะฉะนั้นน่ะ เขาอาจจะให้มาคาสุรามไปก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กพิงมาคินยอสแล้วก็ให้ลูโตโร่เนี่ยเป็น shadow striker หรือเป็นตัวแบบตัวจบสกอร์ อย่างนั้น
มันจะมีการขายชาติกันหรือเปล่าเพราะว่าประตูเป็นอิตาลีนะ
ก็ไม่แน่ อ๋อดารุมาเหรอโอ้โห
ดอนนารุม่าไง
คือนัดที่เจอกับ
บาร์เซโลนาเหรอเอ้ยไม่ใช่นะที่เจอกับก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ไอ้เนี่ย ก็เหนียวนะ
ที่ใช่
ใช่ดารุมาเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาครับเพราะว่า
ไปเชที่เจอกับนี่ไงที่กับอาร์เซนอล
ใช่ใช่เจออาร์เซนอล
ก็เหนียวเหนียวใช้ได้เลยถือว่าเป็นประตูที่
อืม
มือหนึ่งทีมชาติอิตาลีที่มีความแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ตัวใหญ่
ครับ
ยักษ์กับยักษ์เลยแต่ว่ามันเป็นการโคจรมาเจอกันในเวลาที่สำคัญเจอทีมจากอิตาลี
อืม อืม อืม
ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ
เพราะว่าอย่างสมมติอันนี้เรา prediction โดยหน้าสื่อเรานะแต่ว่าก็จะมี
อืม
AI มาคำนวณคำมาทำนายนิดนึงว่า ตัว PSG มีโอกาสชนะ
อือฮึ
มากกว่าอินเตอร์มิลาน
อือฮึ อือฮึ
ก็ประมาณ60-40
คืออินเตอร์เนี่ยเขาก็ต้องรอเช็คฟิต นักเตะคนสำคัญอีกคนหนึ่งคือดาวิเดฟราเตชี
อ่าใช่นัดที่แล้วที่ยิงอาร์เซนอลก็ยิงได้
ใช่
อืม
ซึ่งถ้าหายทันเนี่ย มันก็มีโอกาสที่ทำให้มีทีมมีความพร้อมมากขึ้นนะครับ
ครับ
เนาะส่วน PSG เนี่ย Ousmane Dembele ก็อย่างที่พูดไปแล้ว
อืม
มันก็กลับมาแบบเขาเรียกว่าฟิตเต็มร้อยอะ
อืม
วิชาก็เต็มร้อย
อืม
ก็คิดว่ามีจุดอ่อนจุดเดียวสำหรับพี่นะ
อืม
PSG ก็คือ
เซนเตอร์
แค่นั้นเอง
อืม
มันไม่น่าจะมีปัญหา
อืม
ทีนี้เรื่องของการเข้าทำสักนิดนึงอีกเล็กน้อย
อืม อืม
อินเตอร์ล่ะนอกจากเดนเซลดูมฟรีแล้วมีการเข้าทำอื่นไหม
อืม อืม คือถ้าสังเกตนัดที่เจอที่ผ่านมาอย่างที่เจอบาร์เซโลนาเนี่ยเซนเตอร์ขึ้นมายิงได้นะ
อ๋อเซนเตอร์สามารถทำประตูได้เลย
อายุ36กันแล้ว เออแต่ว่ายังสามารถยิงประตูได้คืออินเตอร์มิลานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลูก set piece หรือลูก
ครับ
set play ธรรมดาปกติเนี่ย
อ่าฮะ
คือก็อย่าประมาท Simone Inzaghi นะเพราะว่าเขาอาจจะทำการบ้านในศึกษาเกมมาแล้วว่า
อืม อืมอืมอืม
ในการจะเอาชนะ PSG เนี่ยเขาต้องทำลักษณะแบบไหนเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะไม่มี pattern ตายตัวในการเล่นแต่ว่ามันจะปรับเปลี่ยนคล้ายๆกับ
อืม
อันเชลติสมัยก่อนที่แบบพยายามยืดหยุ่น
อื มอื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 ม
Simone Inzaghi ก็ไม่ได้ดื้อก็พยายามยืดหยุ่นการเล่นให้มันคล้ายๆกับเหมาะสมกับทีมนั้นๆที่เขาจะเจอคู่แข่งยังไงทำยังไงให้ชนะ
อืม อืม
ไม่แน่ลูก set piece อาจจะเป็นตัวชี้ชะตา
อืมส่วนของ PSG พี่ขอถามก๊อฟนิดนึง
อืม
เรารู้เลยมันมีจุดเด่นอยู่ตรงควิชชาควารัสเคเลียอยู่แล้ว
อ่า
กับอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ก็คือ แบดดี้บาโคล่า
ครับผม
มีความไวท
อืม
ีนี้ ถ้าก๊อฟเป็น Simone Inzaghi
ครับ
จะแก้ปัญหายังไงเพราะนี่เล่นหลังสามนะ
ผมว่าดุมฟรีอ่ะกับ
เพราะดูฟี่มันจะดันไง
ก็จะพยายามอย่าให้ดุมฟรีอ่ะดันคือเขามี sense บอลที่ดีอยู่แล้วเกมรับก็ต้องลงมา
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าดันดันลอยแล้วก็ไม่ได้ลงคือปัญหาของอินเตอร์เนี่ยบางทีแบบขึ้นลอยที่เจอบาซ่านั้นหลายๆนัดนะเจอยาเมากินเล่นกินตัวหรือเจอฝั่งราฟินญาที่ยิงอย่างเงี้ย
อืม
มันมีจังหวะที่เขายังเซตตัวประกบไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำการบ้านดีสำหรับตัวอินเตอร์มิลาน
อืม เพราะว่าพี่คิดว่า Luis Enrique เนี่ยน่าจะทำ ทีมเนี่ยให้ PSG เนี่ย
อืม อืม
ใช้ speed บอล แล้วก็ดึงให้แนวรับของอินเตอร์เนี่ยมันเปิดพื้นที่ไง
pressing อ๋อโอเค
ทีเนี้ยไอการแก้ตรงเนี้ยมันก็สำคัญว่ารับลึกไหม
อืม
รับลึกจะช่วยไหมแล้วโยนยาวก็อาจจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งคาเตนาโชขนาดแท้
อืม อืม อ่าถูก ถูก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 
<laughs> น่าสนใจน่าสนใจ
ถูกเป็นไปได้เป็นไปได้
บทสรุปหน่อยครับก๊อฟว่าสุดท้ายแล้ว ก๊อฟคิดว่าใครเข้าไป
เอาจริงๆผมอยากให้ PSG ได้แชมป์นะเพราะว่าคือถ้าเขาได้แชมป์เขาจะเป็นแชมป์สมัยแรกหลังจากที่พยายามมานานมากๆเลย
ถูกถูกถูก
แล้วด้วยนักเตะชุดนี้ของ PSG ก็คือ มันมาอยู่ในจังหวะที่พีคเหมือนกันแต่ก็ ยากเพราะว่าอินเตอร์มิลานอ่ะมันผ่านสมรภูมิมามากมายอ่ะมันก็แบบอยากให้อินเตอร์ได้เหมือนกันเพราะว่าอินเตอร์เนี่ยไม่ใช่ว่าบาร์ซ่าบาเยิร์นอะไรเงี้ยคือเป็นทีมที่ควรจะเป็นแชมป์ได้หมดแต่สามารถผ่านได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมให้ PSG 60-40 แล้วกัน
สุดท้ายของสุดท้าย จบในเวลาไหมเราจะนอนกันเช้าไหม
จุดโทษ
ตื่นเช้าไหม
ผมว่าจุดโทษ
ตื่นเช้าอยู่แล้วเหรอ
เดี๋ยวเช้า
ไม่คือไม่ต้องนอนเลยรอตักบาตรเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะว่าดูแล้วว่าอิตาลีอ่ะอินเตอร์แม่งตุงแน่ๆแล้วก็ไปไถที่จุดโทษของ120เหมือนเจอบาร์ซ่าไง
งั้นต้องเตรียมแล้วล่ะ ยาอะไรนะ
เตรียมนอนดีกว่า
กาแฟ
ไม่ต้องพรุ่งนี้เตรียมลาดีกว่า
อ๋อไม่ต้อง อ๋อเตรียมลาเลย
เตรียมลาเลยเตรียมลาเลย
ตายแล้ว
แล้วถ้าคุณคิดยังไงถ้าคุณชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และจะไปมา3D กับฟองนายวันนี้สวัสดีครับ